คลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นนักเตะโซเชียลที่ทุกคนรู้จักกันนั่นก็คือ Cesinha นักเตะตัวบั๊กแห่ง FC Mobile นะครับผมวันนี้ครับ Cesinha จะเป็นตัวบั๊กเหมือนเดิมแต่ก่อนที่ผมเห็นในโซเชียลบ่อยๆหรือเปล่าเราไปรับชมกันเลยนะครับผม Let's go เอาละครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าวันนี้ผมจะมาเล่นนักเตะโซเชียลทำไมผมถึงเรียกว่านักเตะโซเชียลนะครับคือนักเตะตัวเนี้ยมันเป็นนักเตะที่โด่งดังแล้วมันเป็นนักเตะที่บั๊กนะครับไม่ใช่โด่งดังในชีวิตจริงผมไม่รู้นะว่าโด่งดังหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าในโลกโซเชียลนะครับตัวนี้มันเป็นตัวบั๊กนะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวบั๊กนะครับผมก็คือ Cesinha ครับแล้วเข้ามาในกิจกัปตันนะครับมาใน over หนึ่งร้อยหกนะครับผมตัวนี้ครับผมก็ได้ซื้อมาแล้วก็มาลองให้เล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับผมมันเป็นตัว over หนึ่งร้อยหกนะครับผมผมตีเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เทนสามสิบครับค่าพลัง over ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับฝีเท้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าการยิงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยห้าการเลี้ยงบอลนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับการตั้งรับห้าสิบเอ็ดและสภาพร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมและก็ไส้ในประมาณนี้ครับ speed ต้นหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ความว่องไวความคล่องตัวนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบวกกับอีกยี่สิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเลยนะครับสำหรับไส้ในของ Cesinha ตัวนี้ครับและเล่นได้สามตำแหน่งนะครับสำหรับ เอส ที ซี เอ เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็น patch นี้ครับมันเกิน meta มาประมาณหนึ่งเซนนะครับผมเออประมาณหนึ่งเซนเพราะว่าตัว meta ของ patch นี้มันก็จะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับที่จะเอาไปว่าสับพุ่งวิ่งเร็วนะครับผมพลังแฝงครับมีมาหมดครับเหนือชั้นยิงไกลแล้วก็ playmaker นะครับผมข้อเสียหนึ่งอย่างของ Cesinha นะครับก็คือพลังงานน้อยไปหน่อยนะครับผมถ้า skill นี้ห้าดาว Elastico วิ่งก็คือไวอยู่นะครับผมเพราะว่ามันวิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะนี่แหละครับข้อเสียที่ผมบอกไปนั่นก็คือพลังงานมันแค่สี่ดาวนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นตัวบั๊กใน FC Mobile นะเพราะว่าโลกโซเชียลโด่งดังมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมก็นี่เลยครับผมมันมีอยู่สองร่างนะผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันมีหรือเปล่าเหมือนคุ้นๆว่ามันจะมีนะแต่ว่าดูในตลาดมันมีสองร่างนะตัวเนี้ยดูดิคนซื้อตั้งแบบเป็นพันคนนะคือมันซื้อไปทำอะไรผมอยากรู้มากนะอันนี้ผมก็ไม่รู้คือถ้าซื้อไปเป็นอะไรซื้อตัวเจ็ดสี่ตัวอื่นก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันซื้อไปทำอะไรมันบั๊กอะไรวะเนี่ยนะครับผมมันก็มีสองร่างครับนี่หนึ่งร้อยหกนี่คือร่างล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Cesinha ตัวบั๊ก FC Mobile นะครับผมข้อเสียก็คือสี่ดาวนะครับผมและจะเป็นยังไงครับสำหรับ Cesinha ตัวบั๊กตัวนี้เดี๋ยวไปรับชมในเกมกันเลยนะครับผม Let's go เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนักเตะโซเชียลของเรานะสำหรับ Cesinha นะครับนักเตะตัวบั๊กตอน FC Mobile ใช่ไหมอันนี้ผมผมไม่เคยจับเลยนะ ไม่เคยจับเลยนะครับสำหรับ Cesinha นะเอามาลองรีวิวดูนะครับเพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่าจะบั๊กมากๆนะครับให้มาโด โดเห็น Cesinha แล้ว โอ้โหเกือบได้ครับลูกนี้ จังหวะแรกของเซซินยาได้ซัดครับ
They can get ready for their corner kick routine.
โอ้โหเกือบว่ะแล้วเตะมุมมาโคก โอ้โหเข้ามือ
Easy save.
สวยให้ต่อมา
Enzo Fernandez.
สวยเซซินยาไป
David Ginola.
ให้มาแล้วเซซินยา
Cesinha.
เซซินยาของ ของโอ้โหแล้วดูดิดูการชนแล้ว
Chances on.
เรียบร้อยโอ้โห
And a goal here! There it is! They've done it!
เซซินยานะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหดูชนดิชนแล้ววิ่งวิ่งช่องทำช่องเองนะอันนี้ผมยังไม่ได้กด
Well, there it is. The side of
trigger run เลยนะครับ เซซินยา เซซินยาของหนีของหนีของหนีแล้วแข็งอยู่แล้วโอ้โห
Cesinha. Sequence.
เกือบแล้วเกือบทะลุ
See regaining possession.
ยกขึ้นมาให้กับทางด้านของ ชิโนล่าชิโนล่าให้มาเซซินยาเซซินยามาแล้วเซซินยา
Cesinha. Well, good run, good ball control.
ล็อกหนึ่งที ฟิบฟับหนึ่งทีแล้ว
Real chance.
ปั่นซ้ายโอ้โห
Two for him today. A masterful performance. The defenders unable to.
เซ ซิน ยานะครับผมโอ้โหมันบั๊ก
Well, here you can see it again.
บั๊กหรือเปล่าแต่จังหวะนี้มันโล่งด้วยแหละนะครับผม
And a composed finish under pressure.
โอ้มันซ้ายห้าขวาห้าอยู่แล้วนะครับสำหรับเซซินยาตัวนี้นะ เล่นได้นะสำหรับผม นี่ไง เอ้า โอ้โหหาเอ้ยลูกนี้พลาดเองอะ อย่าทะลึ่ง
Cesinha.
ปึ๊บมาอีก
And Chelsea
แล้วครับเซซินยา
what can they do from here?
เซซินยาปึ๊บฟับมาหนึ่งทีแล้ว
Oh, nice work to get past the defender.
ล็อก หนึ่งทีแล้วเซซินยาโอ้โหมันหมดแรงเรายังได้อยู่แล้ว
Well, that's how to keep the opposition at bay.
อือหือยัง ได้อยู่หรือเปล่าได้อยู่ที่เซซินยาโอ้โหหมดแรง
Can he make it count?
ให้มาที่เซซินยา เซซินยาแล้วปั่นขวา
There is the goal to make it a hat-trick. Excellence in finishing, there for all to see.
โอ้โห บทจะปั้นก็ปั้นเกินนะครับผม เซซินยาข้อเสียมันหมดแรงเร็วไปหน่อยครับ
Let's take another. Scholes. Dalglish.
เบียด
Oh, what an opportunity.
โอ้โหลูกนี้พลาด พลาดเองอีกแล้ว
And just, just one goal between them.
ยัดมา ฟึบฟับหนีมาโอ้โหมันช้าไปนิดนึงแล้ว
This match.
โอ้โห
Be a bit annoyed to have lost.
พอมันหมดแรงแล้วจังหวะพลิกตัวมันก็ไม่ดีครับก็จบเกมไปครับสำหรับแมตช์นี้ครับเซซินยากดแฮตทริกไปนะครับสามประตูต่อสองนะครับผมเดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งแล้วกันอีกแมตช์หนึ่งให้ดูแล้วกัน
Welcome on what is a fine day for football.
เอาละครับผมและอีกสักหนึ่งแมตช์แล้วกันนะครับสำหรับเซซินยาของ
I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
เราอุ้ยนี่ เกือบ full เชลซีเอ้ย เกือบ full ลิเวอร์นะแต่ มีโคพามือโผล่ มา
And we can't wait for this one to start for justifiable cause.
นะครับ มาอีก สักแมตช์แล้วกันสำหรับ เซซินยา
It is Liverpool taking on Chelsea.
นักเตะโซเชียลของเรา
When looking
เอามาที่แอชลีโคต่อมา
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
เห็นเซซินยาลูก นี้แล้วเซซิน ยา ฟุบฟับแล้ว ซัดโอ
Never really close to the goal,
้ ยกดยิงแรง ไปหน่อย
and it will be a goal kick.
เซซินยาวิ่งแล้วแล้วได้อยู่แล้วฟุบฟับมา เลนเชงหนีมาก่อนครับให้มาตรงนี้โยนครับ
Rice.
แล้วเซซินยาจะโซโล่เดียว
Cesinha. Plenty of support here.
เซซินยาจะโซโล่เดียว เซซินยาจะ โซโล่
Can he put them in front?
เดี่ยวโอ้โหเกือบสวยครับลูกนี้
Well, Chelsea unable to retain possession.
โอ้ยติดบล็อกของเวอร์จิว
La.
เดี๋ยวดูเซซินยาโชว์ครับเซซินยาโชว์
Cesinha. And continues his run.
ล็อกกลับ มา ล็อก ปุ๊บปั๊บหนีมาที แล้วปั่นสายลูกนี้โอ้โห
Can he put them ahead? And a goal! That will do it. They've been pushing for it,
เจียเซซินยานะครับผม
and now they've been rewarded.
อู้ ดูครับแล้วปุ๊บปั๊บหนี
Well, just look at his He holds on
เวอร์จิลมาแล้ว
he keeps his balance and
เหมือนจะโดนบล็อกแต่ว่าโอ้โหดูมันยิงดิ
the back of the net. It's a wonderful goal.
คมจาดนะครับคมจาดมาที่ซอมบอส
Zambrotta.
ออกมาที่
And on to Ginola.
อือ
And a good challenge to bring that attack to an end.
เอาได้อยู่
This could finish it.
โอ้โหมันหมดแรงแล้วมัน แบบแต่ว่าได้ฟาวอยู่นะ
And well positioned to clear. And a foul in the opinion of the ref.
สวยได้ อยู่โอเคครับโอ้
Full time then, the referee's whistle, and it's a win for Chelsea.
โหแล้วก็เป็น เซซินยาครับซัดประตูชัยให้เรา
That's the big headline.
เก็บ
Well, Derek, it's a tight game.
สามคะแนน
Both sides had their moments and chances, but overall.
เก็บดาวได้นะครับ ผม โอ้โหดูความแข็ง ขวาใส่สายโอ้โหเหี้ย
Cannot strike them any better than that.
เซซินยา
Well, as you can see, this catches everybody by surprise. Look where he is when he strikes it. That's a great goal.
โอ้โห ขวาใส่สายว่ะ
One goal apiece in this game. Oh, in with a chance. Superb chance.
โอ้โหรักไก่ไปเซซินยา
Ronaldo. Cesinha. In with a chance. And a goal! That and a passing sequence that's easy on the eye. Could be. And it's gone in here. Just what Chelsea fans wanted to see. Their lead extended to two goals defensively and did his job. And into the last thirty minutes now. Real chance. And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle it.
เอาแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวบั๊กแห่ง Fc Mobile หรือที่ผมเรียกว่านักเตะโซเชียลนั่นเองครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผมไม่ไม่ได้แย่นะครับถือว่าใช้ได้นะแล้วถนัดสองเท้าด้วยนะครับ ห้าห้า นะเท้าซ้ายห้าขวาห้านะครับยิงบอลคมความคล่องตัวมีอย่างที่เห็นในเกมเลยนะครับผมจังหวะสับพุ่งไหมก็ มันพุ่งประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ฉีกมากนะครับแต่จังหวะอีลาติโก้ก็ถือว่าใช้งานได้ครับถ้าใครอีลาติโก้เก่งๆนี่ผมบอกเลยว่าโอกาสหลุดไปยิงก็บ่อยนะครับเล่นได้ไหมตัวนี้ผมคิดว่าเล่นได้นะครับผมให้เป็นเล่นได้นะครับสำหรับแรงนะแต่ก็ที่ผมบอกไปครับว่าให้มีตัวสำรองให้มันหน่อยแล้วกันนะครับผมประมาณครึ่งหลังนาที ห้าสิบหกสิบ มันก็เริ่มจะหมดแล้วพอเห็นทุกคนเห็นจังหวะที่มันหมดไหมมันก็คือมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมก็ทุกตัวแหละถ้าจังหวะหมดนอกจากที่แบบเป็นตัวบั๊กตัวเก่งๆจริงมันก็เล่นไม่ได้นะครับผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ครับนักเตะโซเชียลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ